ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราชื่อสมพัฒสอนนะคะ ก็มีโอกาสมาพบกับ มาสอนภาษาจีนนะ กับทุกคนนะคะ สอนภาษาจีนในบทที่ สิบ หนังสือของใคร 第十课谁的书นะคะ谁的书ก็คือหนังสือของใครนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปที่คำศัพท์ใหม่นะคะ คำศัพท์ใหม่ในบทนี้生车生生车一车และ车养车生车คำศัพท์ใหม่ บทนี้ก็มีคำศัพท์ไม่มากนะคะ อักษรจีนตัวย่อ อักษรจีนตัวเต็ม อักษรจีนตัวย่อก็เขียนขีด น้อยหน่อย อักษรจีนตัวเต็มก็ขีดเยอะหน่อยนะคะ อักษรจีนตัวย่อเรียนที่ประเทศจีนนะคะ เขาเขียนตัวย่อ อักษรจีนตัวเต็มก็ใช้ที่ไต้หวัน ไต้หวันจะเขียนตัวเต็ม เสียงอ่านพินอินก็คือการสะกดคำ ก็คือ พยัญชนะสระบวกวรรณยุกต์ก็คือการสะกดนะคะ เสียงอ่านพินอิน ความหมายก็ภาษาไทยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูศัพท์ตัวแรกกันนะคะ 水水水ก็คือใครนะคะ ตัวนี้ ใคร ตัวต่อมานะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ เตอ เตอ ของแสดงความเป็นเจ้าของ 水的水的ของใครนะคะ ของใคร 水的书包书包书包ก็คือกระเป๋าหนังสือนะคะ กระเป๋าหนังสือเรียกว่า书包อ่ะ หน้าถัดไปนะคะ พินพินขั้น พินพินขั้นก็คือฝึกผสมเสียงพินอิน การฝึกผสมเสียงพินอินก็มีสามส่วน ก็ใช้พยัญชนะ พยัญชนะบวกสระบวกวรรณยุกต์นะคะ ก็คือการ ผสมเสียงพินอิน พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว พยัญชนะจีนมีเพียง ยี่สิบสาม ตัวนะคะ สระของจีนที่เราเชิญเน้นก็คือสระเดี่ยว สระเดี่ยวก็คือมี หก ตัว R O E E U V นะคะ หก ตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าเอาไว้ใส่วรรณยุกต์ วรรณยุกต์จีนมีสี่เสียง เพื่อในการผันเสียงนะคะ วรรณยุกต์จีนมีสี่เสียงนะ เสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือเสียงเบานะคะ เสียงเบาก็คือออกครึ่งเสียง หรือออกเอ่อ ครึ่งเสียงนะคะ ก็ ก็เป็นเสียงเบาเพื่อให้ไม่ต้องเน้นหนักมาก แล้วก็วรรณยุกต์จีนก็สี่เสียงนะคะ เอ่อ เสียงแรกก็คืออินนะ วรรณยุกต์ไทยห้าเสียง อินก็เท่ากับเสียงสามัญ หยางเสียงที่สองคือหยางจากล่างขึ้นบนหยางก็เทียบกับเสียงวรรณยุกต์ไทยก็จัตวาเสียงสามสั่ง สั่งก็คือจากบนลงล่างแล้วขึ้นบนอีกสั่งก็คือเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ไทยก็คือไม้เอกเสียงเอกนะคะ เสียงสี่ชี่ ชี่ เทียบกับวรรณยุกต์ไทยก็คือเสียง โทนะคะเสียงโท เสียงอีกครั้งนะคะอิน หยาง สั่ง ชี่นะคะเสียงเบาเพิ่มมานะคะเสียงเบาเราจะไม่ใส่วรรณยุกต์เลยนะคะ อักษรจีนก็ตัวจีนนะคะตัวจีนถ้าใครเขียนจนจำตัวนี้ได้ว่าอ่านว่าสวยเราก็ไม่ต้องสะกดแต่ถ้าไม่ ไม่ อ่านไม่ออกไม่เข้าใจว่าตัวนี้อ่านว่าอย่างไรเราก็มาสะกดการอ่านนะคะ ตัวแรกนะคะเราจะ สอนการสะกดนะคะตัวนี้อ่านว่าพยัญชนะอ่านว่าเชอเอาลิ้นขึ้นไปแตะนะคะมี h เมื่อไหร่เอาลิ้นขึ้นไปแตะเพดานปากนะคะ เชอตัวนี้สระอุยนะคะอูบวกอีอ่านว่าอุยเป็นสระผสมนะคะเชออุยซุยซุยสุยสุยซุยสุยสุยนะคะสุยก็คือใคร เตอ เตอเอเตอเตอ เต๋อเตอ เตอแต่ตัวนี้เสียงเบาอ่านว่าเตอ เตอนะคะครึ่งเสียงก็คือเตอ เตอก็คือของความเป็นเจ้าของตัวต่อมานะคะตัวนี้พยัญชนะอ่านว่าเบอร์ปอปานะคะตัว ดี ตัวนี้อ่านว่าต่อเต่านะคะเป็นตัวออกเสียงต่อเต่าตัวนี้ออกเสียงปอปอปลานะคะตัวนี้คือสระผสมระหว่างตัว R กับตัว O อ่านว่าเอานะคะเปอเอา เปา เปา เป๋า เป่า เป้า เปา เป่า เป่าตัวนี้ก็คือกระเป๋าหรือเรียกว่า คนแซ่เปาตอนที่เราดูหนังเปาบุญจิ้นนั่นแหละค่ะก็คือแซ่เปานะคะแซ่เปาหรือเอ่อซาลาเปาที่เราทานกันเปาเจิเปาเจิก็ใช้ตัวนี้นะคะก็ออกเสียง เปานะคะเอาละค่ะเรามาดูวิธีเขียนกันดีกว่านะคะเซิงเจ้อ ปี่ซุนเซิงเจ้อ ปี่ซุนนะคะเซอเอิงเซิงเจออี้เจ้อและเจอชี่เจ้อเบออีปี่เซออุ่นซุนเซิงเจ้อปี่ซุนก็คือวิธีเขียนตามลำดับขีดตัวอักษรจีนนะคะวิธีเขียนตามลำดับขีด ตัวอักษรจีน ตัวแรกนะคะ谁นะคะ谁谁ก็คือใคร หรือภาษาอังกฤษอ่านว่า who มีสิบขีดนะคะ หมวดนำก็คือตัวเหยียนเจ้อผันก็คือตัวคำพูดนะคะ ก็คือข้างๆนี้นะคะคำพูดนะคะ ตัวเอียนเจ้อผังก็คือเอ่อตัวนี้เป็นหมวดนำ หมวดนำก็คือนำให้เราไปสู่พจนานุกรมในการหาว่าตัวอักษรตัวจีนจีนตัวนี้เป็นตัวกริยา หรือตัวคำนาม หรือสรรพนามนะคะ adverb หรือ adjective หรือตัวคำเชื่อมนะคะก็รู้นะคะตัวหมวดนำคืออะไร เตอะนะคะ เตอะที่เราเชอบอกไม่มีวรรณยุกต์ตัวนี้ไม่มีวรรณยุกต์ค่ะเราชื่อจ้ะมันไม่มีวรรณยุกต์เพราะมันเป็นเสียงเบานะคะ เสียงเบาเราจะไม่ใส่วรรณยุกต์ก็คือออกครึ่งเสียงออกเสียงครึ่งเสียงนะคะ เตอะเตอะของแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือเอ่อ possessive นะคะ possessive of นะคะ มีแปดขีดหมวดนำก็คือตัวไปไปก็คือตัวนี้นะคะไปก็คือสีขาว ตัวเช่านะคะไปเช่าเตอะเราเรียกว่าไปเช่าเตอะนะคะเอ่อนะคะไปเช่าเตอะก็ต่อมานะคะชูชูชื่ออูชูชูแปลว่าหนังสือหรือบุ๊กนะคะ มีสี่ขีดหมวดนำก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเขียนย่อเขียนแค่สี่ขีดเอง ถ้าตัวเต็มเขียนหลายขีดเลย เปากับเป๋าหรือแบ็คนะคะ ก็ตัวนี้ก็หมวดห้าขีดเอง หมวดนำก็คือตัวนี้นะคะ เปาแซ่เปาหรือซาลาเปานะคะเอาละค่ะ เสริมความรู้ศิลปะและวัฒนธรรมจีนนะชุดที่สิบก็คือคำว่าเซี่ยวจิ้งฟู่หมู่เซี่ยวจิ้งฟู่หมู่การเคารพและกตัญญูต่อบิดามารดานะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะคะ เราก็ยังไม่ได้เรียนชุดนี้เรามาดูที่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องของบทนี้ดีกว่านะคะ เพราะเราเชิญไปที่เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องมีอะไรบ้างบทที่บทเรามาดูเนื้อเรื่องนะคะ บทที่สิบหนังสือของใครนะคะดูซิ第十课谁的书อีกครั้งนะคะ第十课谁的书บทที่สิบหนังสือของใครนะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ说一说ฝึกฝนสนทนา ฝึกฝนสนทนา คุณผู้ชายคนนี้หยิบหนังสือขึ้นมา แล้วก็ชูขึ้นมา แล้วก็พูดคำว่า谁的书谁的书หนังสือของใคร คุณผู้หญิงก็ยกมือขวาขึ้น แล้วก็บอกว่า我的书我的书หนังสือของฉันนะคะ หาเจ้าของเจอแล้วนะคะ หนังสือของฉัน ทีนี้คุณผู้หญิงเด็กหญิงคนนี้ก็หยิบปากกาขึ้นมา แล้วก็ถามว่า谁的笔谁的笔ปากกาของใครนะคะ ถามหาเจ้าของ คุณผู้ชายคนนี้ผายมือซ้ายออกไป แล้วก็บอกว่า他的笔他的笔ปากกาของเขา แต่ทาตัวนี้ข้างๆนี้เป็นผู้หญิงก็คือความสรรพนามที่สามของสรรพนามที่สามก็คือเขาผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่เขาผู้ชายนะคะ ถ้าเขาผู้ชายข้างนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวคนตัวเหยินเนี่ยจะเป็นผู้ชาย แต่ตัวผู้หญิงนี้ก็คือสรรพนามที่สามตัวนี้ก็เป็นสรรพนามที่สามคำว่าทา ตัวนี้ก็เป็นสรรพนามที่สามที่แปลว่าทานะคะสรรพนามที่หนึ่งเราซื้อบอกแล้วนะสรรพนามที่หนึ่งก็คือ我คือฉันสรรพนามที่สองก็คือหนิงก็คือคุณหรือคนที่คนอีกคนหนึ่ง แต่สรรพนามที่สามก็คือทาเขาผู้ชาย ทาเขาผู้หญิงนะคะเขาผู้ชายเขาผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชายคนนี้ผายมือแล้วบอกว่า他的笔他的笔ปากกาของเขาก็คือไม่ใช่ของสองคนนี้แต่เป็นของอีกคนหนึ่งนะคะ ทีนี้คุณผู้หญิงนี้ก็เห็นกระเป๋าตัวนี้ก็บอกว่า那是谁的书包那是谁的书包นั่นเป็นกระเป๋าเรียนของใคร กระเป๋าเรียนหรือกระเป๋าหนังสือก็ได้นะคะ书แปลว่าหนังสือนะคะ กระเป๋าเรียนหรือกระเป๋าหนังสือของใคร ถามหาเจ้าของนะคะ กระเป๋าสีเขียวนี้ใครเป็นเจ้าของอ่าคุณผู้ชายคนนี้ก็เออก็คุณผู้หญิงนะเออผู้หญิงค่ะก็ทีก็ผายมือนะคะ แล้วก็บอกว่า那是他的书包那是他的书包นั่นเป็นกระเป๋าเรียนของเขา เขาตัวนี้คือสรรพนามที่สามคือผู้ชายนะคะ เขาผู้ชาย เอาละค่ะเอ่อเราก็มาต่อนะคะ ทีนี้คุณผู้หญิงคนนี้ก็เอาสมุดขึ้นมา แล้วก็ถามว่า这是你的本子这是你的本子อันนี้ไม่ใช่ถามคำถาม แต่ว่าเอาหนังสือมาบอกให้กับคืนให้กับเขา แล้วบอกว่านี่เป็นสมุดของเธอนะคะะคุณผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเสี่ยเสียขอบคุณเสี่ยเสียขอบคุณนะคะ ตัวเสียตัวนี้ก็ไม่มีวรรณยุกต์ก็ออกเสียงเบา หรือออกครึ่งเสียงก็คือเสีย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 นะคะ ก็ไม่มีวรรณยุกต์ ใส่เข้าไปในตัวสระนะคะ ตัวนี้มีวรรณยุกต์ใส่เข้าไปในสระ เราก็อ่านว่าสีเอียเสีย ตัวนี้คือสีเอียเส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 ียคือขอบคุณค่ะนะคะเอาละค่ะหมดแล้วนะคะ ก็มีกี่กี่คำถามคะมีสามคำถามกับอีกหนึ่งประโยคนะคะ เรามาทวนอีกครั้งนะคะ谁的书谁的书หนังสือของใครอ่าคนนี้ก็ชี้มือเอ่อยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่า我的书我的书หนังสือของฉันนะคะอ่าต่อมา谁的笔谁的笔ปากกาของใครเป็นประโยคคำถามที่สองนะคะอ่าทีนี้คุณผู้ชายนี้ก็บอกว่า他的笔他的笔ปากกาของเขาผู้หญิงนะคะเขาผู้หญิง ทีนี้อืมก็คือกระเป๋าเรียนนะคะกระเป๋าเรียนสีเขียวนี้ ทีนี้เขาก็ถามว่า那是谁的书包那是谁的书包นั่นเป็นกระเป๋าเรียนของใครอ่าคุณผู้หญิงนี้ก็บอกว่า那是他的书包那是他的书包นั่นเป็นกระเป๋าเรียนของเขาผู้ชายนะคะอ่าทีนี้คนนี้ก็พูดประโยคบอกเล่า这是你的本子这是你的本子นี่เป็นสมุดของเธอคุณผู้หญิงก็บอกว่าเสียเสียขอบคุณเสียเสียขอบคุณค่ะเอาละค่ะชุดนี้บทเรียนบทที่สิบนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะก็เราชื่อก็ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราซื้อเพื่อให้เราซื้อทำคลิปต่อไปนะคะก็สวัสดีทุกคนขอบคุณนะคะเสียเสียตาเจียเสียชื่อเจียนใจเจียนนะคะสวัสดีค่ะ